โอ้โหดูมะขามป้อมฮะ ดกมากๆเลย นะ มะขามป้อมปลูก10 ปีฮะจากต้นกล้านะ โปรดุสิตเป็นคนปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลเนี่ย ถือว่าเด็ดแล้วฮะนะฮะเนี่ยวันนี้ พาเลาะชมสวนมาดูมะขามป้อมเนี่ย ดกจริงๆเลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ต้นที่อยู่ข้างหลังนี้ก็คือต้นมะขามป้อมนะ ก็เป็นมะขามป้อมไทยนี่แหละนะน่าจะเป็นต้นพันธุ์มีสายพันธุ์ดีๆนะเขาให้โปรดิวซิตมาปลูกนะ ก็ปลูกไว้ประมาณสัก10 ปีนะจากต้นเล็กๆนะ10 ปีก็โหได้ต้นใหญ่เลย ออกลูกมัน ออกลูกปีนี้เป็นปีแรก ทุกปีติดดอกแต่ว่าไม่ติดผลนะ มาปีนี้เราโหลูกแบบเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งโปรดิวซิตคนปลูกก็ไม่รู้ว่ามันมีลูกเนี่ยน้าเล็กก็เพิ่งไปบอกให้มาดูว่า แล้วก็ถามประวัติว่าเขาปลูกได้10 ปีจริงๆนะเพราะฉะนั้นใครที่ คิดจะปลูกมะขามป้อมนะ นี่แหละก็ ให้ผลผลิตดีๆก็ประมาณ10 ปีนะ ส่วนที่อื่น ที่ รุ่นเดียวกันที่ปลูกนะ นั่นก็8 ปี 9 ปีเขาก็มีลูกแล้วแต่ตรงนี้มันไม่แน่ใจว่าเป็น ที่ลุ่มหรือยังไง ไม่เข้าใจฮะตรงนี้มันลุ่มๆมีน้ำขังอยู่นะเวลาฝนตกเนี่ย ก็เลยทำให้ดอกเขาอาจจะดอกร่วงนะ นี่แหละก็เป็นช่วงที่เขา ออกดอกออกผลนะ มะขามป้อมจะ ออกดอกประมาณช่วง เดือนมิถุนายนนะถึงกันยาประมาณนั้น แล้วก็จะ ติดผลในช่วงนี้แหละพฤศจิกาธันวาอะไรเนี่ยนะ ช่วงนี้ก็ถือว่าช่วงนี้พอดี
โอ้โหมะขามป้อมนะ
ติดเยอะเลยเดี๋ยวไปดูฮะ มะขามป้อมปลูกไว้10 ปีนะ นี่ลูกดกมากๆเลยฮะ เพิ่งปีแรกที่ติดลูกนะทุกปีเห็นแต่ดอกไม่คิดว่ามันจะติดนะ พอมาปีนี้โอ้โหฮะดู ลูกดกจริงฮะ นี่แหละใครคิดจะปลูก มะขามป้อมฮะ ก็ดูไว้นะ ต้นอื่นเขา 7-8 ปีเขามีลูกนะ แต่ต้นนี้10 ปี ไม่รู้ว่าเพราะอะไรฮะปลูกไว้10
ขามป้อม
ปีต้นขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันฮะนะ เนี่ยตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มนะเป็นที่ลุ่มแล้วก็ เวลาฝนตกจะมีน้ำขังเนี่ยมันมีแอ่งมีอะไรอยู่แถวนี้ ก็ทำให้ ถือว่าอุดมสมบูรณ์เลยอาจจะไม่อยากออกลูกว่ากันเถอะนะ แล้วก็โตเร็วกว่าที่อื่นนะ ต้นที่ปลูกพร้อมกันเนี่ย ปลูกพร้อมกันจะโตประมาณนี้ นี่ฮะประมาณนี้เท่ากับกิ่งนี้เลยที่ปลูกพร้อมกัน แต่ตัวนี้โอ้โหใหญ่มากๆเลยฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 ฟุต ก็ลองคำนวณเอาว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง1 ฟุตเส้นรอบวงจะเท่าไหร่ ก็น่าจะ2 ฟุตกว่า นี่ฮะ ต้น สูงไหม ก็ สูงร่วมประมาณ15 เมตรนะประมาณนั้น นี่ฮะกิ่งเขาเยอะมากๆเลย พอดีต้นนี้มันอยู่มีต้นไม้อื่นบังนะเนี่ยก็ทำให้ รับแสงไม่เต็มที่ถ้ารับแสงเต็มที่นี่ลูกจะดกมากๆเลยนี่ฮะ ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูลูกว่าลูกดกไหม เนี่ย ลูกดกจริงๆฮะ คือมะขามป้อมเนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นยอดเลยนะ อยู่ในกลุ่มของ สมุนไพรที่ใช้ในการบำรุงร่างกายนะ ขับเสมหะแก้ไออะไรพวกนี้ นะ แล้วที่สำคัญนะเขามีวิตามินซีสูงมากๆนะ ก็เป็นผลไม้ที่มี วิตามินซีสูงที่สุดเลย ถ้าเปรียบเทียบกับ วิตามินซีสังเคราะห์นะ เขาจะ มีวิตามินซีสูงกว่า วิตามินซีสังเคราะห์เนี่ย ถึง12เท่า นะ แต่ ถ้า เปรียบเทียบกับผลไม้ทั่วไปเอาเป็นว่าส้มก็แล้วกันนะ มะขามป้อม1ลูกเท่ากับส้ม20ลูก โอ้โห มันสุดยอดขนาดไหนฮะเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยฮะเนี่ย โอ้โหดกจริงๆฮะเนี่ยดกมากๆเลย นี่แหละไม้ดีๆที่เราน่าจะปลูกน่าจะอนุรักษ์เอาไว้นะมะขามป้อมเนี่ย ปลูกกันไว้เถอะปลูกกันไว้นะ ตามสวนตามรั้วเนี่ยปลูกกันไว้ฮะ นี่ สำหรับน้าเล็กก็นี่แหละเดินตามสวนโรงพยาบาลนี่ก็มีเพียบเลยเพราะว่า โปรดุสิตนะเพื่อนน้าเล็กเนี่ยเขาปลูกไว้นะ แต่ว่าที่นาน้าเล็กมีอยู่แล้วนะไม่ต้องไปปลูกซ้ำนี่นู่นฮะ เพียบเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวก่อนไปดูว่ามันร่วงอ่ะลูกมันร่วง
ลูกที่มันร่วงหล่นลงพื้นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูลูกมันร่วงด้วย
เยอะเลยฮะลูกที่มัน ไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใช้ได้แล้วนะเนี่ยลูกแก่ เนี่ยสามารถที่จะเอาไปกินแล้วไปเพาะได้นะ ถ้ามันเยอะอย่างนี้เราสามารถที่จะเอาไป แปรรูปได้นะ ทำเป็นสมุนไพรก็ได้หรือทำเป็น มะขามป้อมแช่อิ่มก็ได้ หรือมะขามป้อมดองก็ได้ เนี่ยฮะเยอะแยะเลย เห็นไหมร่วงเต็มเลย นี่ เห็นไหม โอ้โหสุดยอดเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พาเลาะชมไม้ในสวนมาดูต้นมะขามป้อมปลูก10 ปี นะถึงได้มีผลผลิตแบบดกๆแบบนี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ